flower Y Channel
ลมหวน พิพัฒน์กุล คุณเชื่อเรื่องวิญญาณไหม คุณคิดว่าสิ่งลี้ลับที่คุณมองไม่เห็นมีจริงหรือเปล่า ผมไม่เคยเชื่อเรื่องเหล่านั้นเลยมาทั้งชีวิต ถึงทางวิทยาศาสตร์จะยังไม่ฟันธงแน่ชัดว่ามันมีอยู่จริง แต่อาการต่างๆของคนเราที่เป็น และถูกดึงไปเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับ มันก็สามารถพิสูจน์ได้ว่า เกิดจากความผิดปกติของร่างกายคนเราเท่านั้น ผมเคยมีประสบการณ์หนึ่งที่ชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าผีอำ คืออาการรู้สึกเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น แล้วมีเงาดำๆของใครคนหนึ่งมานั่งทับตัวไว้ ทำให้ผมขยับไม่ได้ อยากพูดอยากตะโกนออกไปก็ไม่มีเสียง และเหตุการณ์นั้นมันเกือบจะทำให้ผมเชื่อไปแล้วว่าวิญญาณมีอยู่จริง แต่แล้วเพื่อนผมก็บอกว่าเป็นเพราะผมพักผ่อนไม่เพียงพอ นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกอาการนี้ว่า Waking Dream หรือความฝันขณะตื่น เป็นสภาวะเคลิ้มที่สมองตื่นแต่ร่างกายไม่ตอบสนอง คำอธิบายเหล่านั้น มันทำให้ผมที่เริ่มจะเชื่อว่าผีมีจริงเลือนลางไป แต่แล้ววันหนึ่ง ผมก็ได้มาเผชิญกับสิ่งที่ผมไม่เชื่อเลยว่ามีอยู่จริง ในฐานะ ตัวตาย ตัวแทน สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ flower Y นิยายวายกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ฟัง intro กันไปแล้ว บอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้เราเพิ่งแต่งจบ ยังไม่มีอีบุ๊ก ยังไม่มีอ่านรายตอน แต่ เดือนพิเศษอย่างนี้ส่งท้ายสิ้นปี เราจะมาอ่านให้ท่านผู้ฟังช่องนี้ฟังเป็นที่แรก เอาละค่ะ ถ้าคุณพร้อมเป็นคนพิเศษกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลย คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดจากจินตนาการของผู้เขียน จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาชี้นำ ทำให้องค์กรหรือบุคคลอื่นเสียหาย เนื้อหาอาจมีการใช้ภาษาไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ตอนที่ 1 ตัวตาย ตัวแทน ไอหมอกหนาที่ลอยคลุ้งอยู่ทุ่งโล่งกว้างสุดลูกหูลูกตา ดอกหญ้าหลากสีเอนไหวไปกับสายลม ส่งกลิ่นหอมโชยทั่วทุ่ง ทำให้คนที่หลับอยู่ ค่อยๆลืมตาตื่น ดวงตาเรียวกวาดมองแวดล้อมตรงหน้าอย่างสงสัย นี่มันที่ไหนกัน ริมฝีปากบางพึมพำออกมา กวาดสายตามองสิ่งที่อยู่รอบตัวอย่างพิจารณาอีกครั้ง ภาพจำครั้งสุดท้าย คือเขากำลังขับรถกลับบ้าน แต่พอมาถึงสามแยกต้นประดู่ใหญ่ ก็มีแสงไฟจากรถบรรทุกสาดส่องเข้าตา ทำให้มองไม่เห็นอะไร และรับรู้ได้ถึงแรงกระแทกเข้ากลางลำตัวอย่างจัง จนเกิดเสียงดังสนั่น หลังจากนั้น สติก็ดับวูบไป แล้วเขามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรกัน ร่างสูงโปร่งที่กำลังจะลุกขึ้นยืน กลับต้องหยุดชะงัก เมื่อทุ่งโล่งกว้างกลับกลายเป็นพื้นที่มืดสนิทลงภายในพริบตา ลมหวนถึงกับถลาลงไปนั่งกับพื้นอีกครั้ง และพื้นหญ้าสีเขียวที่เคยนั่ง กลับเปลี่ยนเป็นแผ่นไม้สีดำแข็งๆแผ่นใหญ่ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันแน่ ลมหวนสะทบออกมา ทั้งในใจยังรู้สึกกลัว กลัว กลัวว่าสิ่งที่เขากำลังคิดอยู่ มันจะเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่สิ มันต้องไม่ใช่อย่างที่คิดสิ เพื่อหยุดความคิดที่กำลังตีกัน ชายหนุ่มจึงลุกขึ้นยืน พร้อมก้มลงมองสำรวจร่างกายตัวเองท่ามกลางความมืด ด้วยอาการวิตก ถ้าเขาตายจริง แม่กับน้องจะอยู่ยังไง เขายังมีอะไรตั้งมากมายที่อยากจะทำ และคำสัญญาสุดท้ายที่บอกแม่ไว้ ว่าจะกลับไปกินข้าวเย็นด้วย ก็คงทำไม่ได้ สุดท้ายแล้ว เขาก็เป็นคนที่ไม่เคยทำอะไรตามสัญญาได้เลย แม้กระทั่งเรื่องง่ายๆ พอคิดมาถึงจุดนี้ น้ำสีใสก็ไหลออกมาจากดวงตาคม ขณะที่สมองเริ่มประมวลผลได้ว่า นี่ไม่ใช่ความฝัน ตัวใหญ่ซะเปล่า ขี้แยจัง เสียงผู้ชายคนหนึ่งดังขึ้น ท่ามกลางความเงียบสงัด ทำให้คนที่กำลังสับสนวุ่นวาย หันไปตามทิศทางของเสียง แต่ก็มองไม่เห็นใคร นอกจากความมืดมิดที่มีแสงรำไรส่องอยู่ไกลแสนไกลนั่น คุณเห็นผมเหรอครับ ลมหวนถามออกมา ทั้งที่ใจก็แอบหวังว่าเสียงที่เขาได้ยินนั้นจะเป็นเสียงของคน ไม่ใช่สิ่งลี้ลับที่ตนไม่เชื่อมาตลอดว่ามีอยู่จริง แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้คิดอะไรมากไปกว่านั้น ร่างสูงโปร่งก็ต้องสะดุ้งสุดตัว จนถลาลงไปนั่งกับพื้นอีกครั้ง เมื่อชายตัวเล็กโผล่มายืนอยู่ตรงหน้า แบบไม่ทันตั้งตัว นอกจากขี้แยแล้ว ยังจะขี้ตกใจง่ายอีกนะครับ คนมาใหม่พูดขึ้น พร้อมกับนั่งคร่อมตัวของลมหวนไว้ จนทำให้คนที่กลัวสุดขีดหลับตาปี ก่อนที่เสียงหัวเราะของคนขี้แกล้งจะดังขึ้นอย่างพอใจ กลัวเหรอ กลัวทำไม ถามจริง ผีเหมือนกัน สิ้นเสียงของอีกคนทำให้ลมหวนที่หลับตาปีลืมตาตื่นขึ้นมามองคนตรงหน้า ด้วยอาการตกใจกับสิ่งที่เขาบอกออกมา ผีเหมือนกันงั้นเหรอ งั้นก็แสดงว่าผมตายแล้วจริงๆสินะ ปากได้รูปพึมพำออกมา พร้อมกับเงยหน้าขึ้นมองผู้ชายตัวเล็กที่ยังคล่อมตัวเขาอยู่ ดวงตากลมโตเป็นประกาย ส่อแววซุกซน ริมฝีปากบางที่ประดับอยู่บนใบหน้าขาวซีด ยกยิ้มให้ลมหวนอย่างเป็นมิตร อันที่จริง ผีก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดไว้เลยสักนิด ซ้ำยังออกจะน่ารักด้วยซ้ำ สวัสดีครับ ผมธันวา ยินดีต้อนรับสู่โลกของวิญญาณนะครับ ธันวายิ้มออกมา เมื่อเห็นสีหน้าและแววตาของคนมาใหม่ดูหวาดกลัวเขาเสียเต็มประดา ผม ลมหวน คุณ ผมตายแล้วใช่ไหม ลมหวนถามออกมา เมื่อเห็นท่าทางใจดีของผีรุ่นพี่ที่อยู่ตรงหน้า ใช่ คุณคือตัวตายตัวแทนของผม ดวงตาเรียวถึงกับเบิกกว้าง เมื่อได้ยินสิ่งที่อีกคนตอบ ตัวตายตัวแทนงั้นเหรอ ผมตายแล้วจริงๆอย่างนั้นเหรอ ปากได้รูปพึมพำ ซ้ำสีหน้าและแววตายังเศร้าลงอย่างเห็นได้ชัด จนผีรุ่นพี่อย่างธันวา อดที่จะสงสารคนมาใหม่ไม่ได้ มิต้องเป็นกังวลไป ผีที่อยู่แถวนี้ ใจดีกันทุกตน เดี๋ยวผมจะพาคุณไปรู้จัก วิญญาณที่สถาปนาตัวเองเป็นผีรุ่นพี่ปลอบใจผีรุ่นน้องออกมา เขารู้ดีว่าการที่ต้องมารับรู้ว่าตัวเองตายกระทันหันแบบนี้ มันรู้สึกยังไง เพราะเขาเองก็เคยผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาเหมือนกัน ลมหวน คุณโอเคไหม ใครจะโอเคกัน นี่ผมตายเลยนะคุณ ไม่ใช่แค่ฝัน ผมยังไม่ได้ทำอะไรอีกตั้งมากมาย อีกอย่าง สัญญาที่เคยให้ไว้กับแม่ ผมก็ยังทำไม่ได้ แม้กระทั่งเรื่องกินข้าว เรื่องง่ายๆ ผมก็ยังทำไม่ได้ ธันวามองผีรุ่นน้องที่ว่าออกมาทั้งน้ำตาอย่างเห็นอกเห็นใจ แต่จะทำยังไงได้ล่ะ เขาก็เป็นเหมือนกัน ถ้าคนเราทำในสิ่งที่ต้องการได้ตามใจปรารถนาทุกวัน ก็คงไม่มีใครจะพูดคำว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ออกมา มันคือสัจธรรมของชีวิต คำนี้ที่คุณเจ้าที่บอกเขาในวันแรก และเขาก็ควรจะบอกวิญญาณตรงหน้าแบบนั้นเช่นกัน ลม คุณอย่าเศร้าไปเลย ยังไงเราก็ฝืนโชคชะตาไม่ได้ เขากำหนดมาให้แล้ว ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นไปตามกรรมทั้งนั้น การที่คุณมาอยู่ตรงนี้ มันก็ต้องมีเหตุและผล เสียใจฟูมฟาย มันก็ไม่ได้ช่วยให้สิ่งที่ผ่านไปแล้วกลับมาได้ อยู่กับปัจจุบันเถอะนะ สาธุ ผีรุ่นน้องพนมมือขึ้นเหนือหัว พลางพูดออกมาทั้งที่น้ำตายังคงอาบเต็มสองแก้ม ผมไม่ใช่พระนะ ก็คุณพูดเหมือนกับพระท่านเทศนาเรื่องสัจธรรมเลย แล้วดีขึ้นหรือยัง ทำไมต้องเป็นผม ที่คุณเลือกมาให้เป็นตัวตายตัวแทน ลมหวนถามผีรุ่นพี่กับสิ่งที่สงสัย เขาเคยทำกรรมอะไรกับธันวาไว้เหรอ ถึงต้องมาอยู่แทนคนตรงหน้าที่นี่ ผมไม่ได้เป็นคนเลือก คนที่เลือกอยู่ข้างนอกต่างหากล่ะ ธันวาพูดจบ ก็ยื่นมือไปจับมือของลมหวนที่นั่งอยู่ให้ลุกขึ้นยืน พื้นที่มืดสนิทก็กลับสว่างขึ้นทันตา ซ้ำสภาพแวดล้อมก็กลับมาเป็นจุดที่ลมหวนประสบอุบัติเหตุ แต่ตอนนี้พื้นที่ตรงนั้นกลับว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยที่เกิดขึ้นเหลืออยู่แม้แต่น้อย ผีใหม่ป้ายแดงมองวิญญาณหุ่นล่ำตัวดำทมิฬที่ยืนอยู่ข้างต้นประดู่ใหญ่อย่างหวาดกลัว ดวงตาแดงก่ำของวิญญาณหุ่นล่ำหลุบเข้าไปในเบ้า ส่องแสงสีแดงออกมาเป็นประกายเหมือนกับไฟเย็นที่กำลังจุดอยู่ ซ้ำดวงตาน่ากลัวคู่นั้นยังมองมาที่เขาแบบไม่วางตา จนลมหวนอดที่จะขยับไปหลบอยู่ข้างหลังผีรุ่นพี่อย่างธันวาไม่ได้ ท่านยมครับ เราจะไปแล้วเหรอครับ ผมยังไม่ได้บอกลาทุกคนเลยนะ ขอเวลาสักหน่อยได้ไหม นะ ธันวาว่าออกมาทำให้คนที่ยืนหลบอยู่ข้างหลังได้แต่มองหน้าผีรุ่นพี่ที่ทำตัวน่ารักใส่ผีตัวใหญ่น่ากลัวนั้น สงสัยสองตนจะสนิทกันน่าดูถึงได้พูดออกมาแบบนั้น ไม่ได้รู้สึกกลัวพี่แกบ้างหรือยังไงนะ ไม่ได้ ลมหวนถึงกับสะดุ้งโหยงเมื่อผีตัวใหญ่ปฏิเสธธันวาออกมาเสียงเข้ม นิดเดียวเองท่านนะท่านยมนะ ทำไมใจร้ายกับน้องแบบนี้ได้ รับรอง ท่านจะไม่ให้หัวหน้าท่านรู้เด็ดขาด นะท่านยมนะ ธันวาทำหน้าอ้อนผีตัวใหญ่ออกไปพร้อมส่งยิ้มหวานให้ เขาแค่หวังในใจว่ายมทูตที่เขาเคยช่วยงานหลายครั้งจะใจอ่อนบ้าง มาวันแรก ก็อยากจะออกไป ร้องไห้ขี้มูกโปก แต่พอจะได้ออกไป กลับขออยู่ต่อ นี่เจ้าเป็นผียังไงกันเจ้าธันวา ก็อยู่กันมาตั้ง2 ปี มันก็มีผูกพันเป็นธรรมดา ท่านขอไปลาท่านเจ้าที่พี่พายเจ้าปู่ ไหนจะมีพี่ที่อยู่ตรงโค้งลุงที่อยู่ในน้ำแล้วก็ยังมีเจ้าลักตัวอ้วนที่อยู่สุดลำธารนั่นอีก ทุกตนดีกับท่านมากเลย นะ แล้วอีกอย่าง ท่านยังไม่ได้ฝากฝังน้องใหม่กับทุกคนเลย นะท่านยมนะ ลมหวนที่ยืนฟังอยู่เงียบๆข้างหลัง ทำได้แค่ดึงเสื้อเชิ้ตสีครีมของคนที่พูดไม่ยอมหยุดไว้เมื่อสังเกตเห็นตาแดงของคนที่ธันวาเรียกว่าท่านยม ลุกโชนขึ้นจนแลดูน่ากลัว เป็นอะไรเหรอคุณ คนที่ถูกดึงขัดจังหวะ หันมามองผู้ชายตัวสูงกว่าที่หลบอยู่ข้างหลังอย่างสงสัย แต่ยังไม่ทันที่ลมหวนจะได้ตอบธันวาออกไปก็มีผู้ชายร่างใหญ่อีกตนปรากฏตัวขึ้น ทำให้วิญญาณทั้งสามที่ยืนอยู่ หันไปสนใจผู้มาใหม่แทนบทสนทนาที่คุยค้างไว้ มีอะไรเหรอท่านบาน วิญญาณตัวดำหุ่นล่ำถามวิญญาณที่มาใหม่ออกไป พลางหันกลับมามองลมหวนกับธันวาที่ยืนอยู่ตรงข้ามตน ตามสายตาของเพื่อนร่วมงานที่ไม่ยอมตอบคำถามเขา หัวหน้าเรียกให้ไปประชุมด่วน ส่วนวิญญาณสองดวงนี้ ปล่อยไว้ที่นี่ก่อน ลมหวนได้แต่มองไปยังที่คนหุ่นล่ำหน้าตาเหมือนกันอย่างกะแกะ มันลายหายไปต่อหน้าต่อตา แล้วหันไปมองผีรุ่นพี่ที่ยืนอยู่ตรงหน้าอย่างสงสัย คุณ นั่นเหรอครับ คนที่เลือกผม เขาถามออกมาเมื่อนึกถึงคำพูดของผีรุ่นพี่ที่บอกไว้ก่อนหน้า ถูก แต่คุณไม่ต้องกลัวพวกพี่แกหรอกนะ พวกแกใจดี แต่ก็มีบางทีนะ ที่เอาจริงเอาจังกับงานไปหน่อย เหมือนเมื่อกี้ไง ไม่ต้องสนใจ แล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณไปแนะนำให้คุณรู้จักกับผีทุกตนในละแวกนี้ อ๋อ ถ้าคุณมาอยู่เป็นตัวตายตัวแทนของผม คุณจะไม่สามารถออกจากที่ตรงนี้ได้เกินรัศมี2 กิโลเมตร ถ้าก้าวออกไปเกินนั้น แรงดึงดูดจะดึงคุณกลับมาอยู่ที่เดิม แต่คุณไม่ต้องกลัวเหงาเลย เชื่อผม ลมหวนได้แต่ส่งยิ้มบางๆให้ผีรุ่นพี่ ทั้งที่ในใจได้แต่ภาวนา หวังให้เรื่องที่เขากำลังเผชิญอยู่ มันเป็นแค่ฝัน ขอให้เขาได้มีโอกาสแก้ตัวอีกสักครั้ง อย่างน้อยๆ แค่ให้ได้กลับไปกินข้าวเย็นกับแม่ตามสัญญาไว้ ก็ยังดี แม้ว่าจะเป็นความหวัง ที่มันดูลิบหลี่ มากก็ตาม แหม เปิดมาน้องเราก็ตุยเลยนะคะทุกคน ถ้าอยากรู้ว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาด บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่า เรื่องนี้มีผี แต่เป็นผีน่ารักค่ะทุกคน รับประกันได้ อย่างที่เราเคยบอกไว้ ว่าอย่าหาสาระจากช่องนี้ เพราะมันไม่มี ค่ะ ถ้าเกิดว่า อีบุ๊กออกวันไหนเดี๋ยวเราจะมาบอกอีกที แล้วเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ เผื่อมีท่านผู้ฟังท่านไหนอยากจะอ่านตอนที่ออกอากาศไม่ได้ เอาละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ ลืมกดติดตามกันนะ